ความหมายและความสำคัญของพฤติกรรมต่อการดำรงชีวิต การศึกษาพฤติกรรมเป็นการศึกษาชีววิทยาที่เก่าแก่ที่สุดสาขาหนึ่ง ต้องใช้ความรู้ทางชีววิทยาหลายแขนง การเฝ้าสังเกตและวิเคราะห์พฤติกรรม ทำให้เกิดความเข้าใจในบทบาทการทำงานของสมองและกล้ามเนื้อ อิทธิพลของยีนและสภาพแวดล้อม รวมถึงกลไกที่ช่วยให้สัตว์ปรับพฤติกรรม เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์นั้น จำเป็นต่อการอยู่รอดของมนุษย์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน การเรียนรู้อุปนิสัยของสัตว์จะช่วยเพิ่มโอกาสในการหาอาหารและลดโอกาสที่จะถูกใช้เป็นอาหาร การเฝ้าสังเกตการไล่ล่าของผู้ล่า การหนีของผู้ถูกไล่ล่า การชักใยของแมงมุม การขุดรูของต่อหลุม การสร้างรัง การกกไข่ การอพยพของสัตว์หลายหมื่นหลายแสนตัว การอยู่เงียบๆไม่เคลื่อนไหวเพื่อบดบังตัวเองจากศัตรู การกระโดด การบิน และอีกมากมาย เป็นการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ในการดำเนินชีวิตทั้งสิ้น พฤติกรรมเหล่านี้อาจเห็นเป็นการเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหว เสียง กลิ่น การเปลี่ยนสีและรูปร่าง ล้วนเป็นพฤติกรรมที่ช่วยให้การดำรงชีวิตของสัตว์สอดคล้องกับธรรมชาติรอบตัว หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ที่สนใจศึกษาพฤติกรรมแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกประกอบด้วยนักจิตวิทยา ที่ศึกษาพฤติกรรมด้วยการทดลอง หรือ Experimental Psychologist ซึ่งทำการศึกษาจิตวิทยาแนวทางใหม่ ด้วยกระบวนการทดลองตามแนวทางของ เจ บี วัตสัน แทนที่จะเฝ้าสังเกตสัตว์ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดดังเช่นที่ทำในอดีต นักจิตวิทยาเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นคนอเมริกัน กลุ่มที่สองส่วนใหญ่เป็นคนยุโรป เริ่มในปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยคอนราด ลอเรนซ์ ชาวออสเตรียที่ทำงานในเยอรมัน และต่อมานิโก้ ทินเบอร์เกน ชาวเนเธอร์แลนด์ เข้ามาร่วมงานด้วย ทั้งสองคนรวบรวมนักวิจัยที่มีแนวทางการศึกษาเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักสัตววิทยา และเรียกกลุ่มของเขาว่า นักพฤติกรรมวิทยา หรือ Ethologist และให้ความหมายของคำว่าพฤติกรรมวิทยา หรือ Ethology ง่ายๆว่า การศึกษาพฤติกรรมด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักพฤติกรรมวิทยาและนักจิตวิทยาเชิงทดลอง เรียนรู้พฤติกรรมจากคนละมุมมอง นักพฤติกรรมวิทยาศึกษาพฤติกรรมของสัตว์หลากหลายชนิดในธรรมชาติ หรือในสภาวะที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ และมักจะศึกษาในภาคสนาม โดยสังเกตพฤติกรรมจากที่ซ่อน นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้รู้สึกประทับใจ และสนใจรูปแบบพฤติกรรมที่มากมายและหลากหลายของแมลง ปลา และนก การศึกษาส่วนใหญ่ของเขาจะเกี่ยวกับพฤติกรรมการสืบพันธุ์ เพราะมักจะเห็นได้ชัดเจนและสังเกตได้ง่าย นักพฤติกรรมวิทยาจึงมักจะประสบความสำเร็จสูงในการเลี้ยงสัตว์ให้ผสมพันธุ์กันได้ในที่กักขัง ความมุ่งหมายที่สำคัญในการศึกษาพฤติกรรม เกี่ยวข้องกับวิถีทางที่พฤติกรรมทำให้สัตว์เหมาะสมที่จะอยู่รอดได้ นักพฤติกรรมวิทยาจะศึกษาสิ่งเร้าหรือสติมูไลต่างๆ ที่กระตุ้นให้สัตว์แสดงพฤติกรรมและแรงบันดาลใจที่ควบคุมพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดหรือ instinctive behavior และมักจะศึกษาพัฒนาการของพฤติกรรมเช่นนี้โดยละเอียดในภายหลัง กระนั้นก็ดี หน้าที่ของวิวัฒนาการก็ยังเป็นเรื่องหลักที่นักพฤติกรรมให้ความสนใจ เขาศึกษาวิวัฒนาการของพฤติกรรมจากการเปรียบเทียบพฤติกรรมของสัตว์สปีชีส์ที่ใกล้เคียงกัน และนำไปอนุมานวิวัฒนาการของแบบแผนพฤติกรรมที่ต้องการศึกษา เช่นเดียวกับนักกายวิภาคเปรียบเทียบศึกษาโครงสร้างของร่างกาย นักพฤติกรรมวิทยาไม่สนใจปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือ learning และแม้จะตระหนักดีว่าสัตว์ที่ศึกษานั้นเรียนรู้ได้ ก็มักจะละเลยหรือตัดข้อเท็จจริงนี้ออกจากทฤษฎีและการทดลอง ในทางตรงกันข้าม นักจิตวิทยาเชิงทดลองนั้นสนใจแต่การเรียนรู้ ไม่สนใจพฤติกรรมของสัตว์ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ แต่ตั้งใจตีกรอบเรื่องที่ศึกษาไว้กับเงื่อนไขของการทดลอง เช่น ในทางวกวนหรือเมส หรือใน shutterbox ซึ่งสัตว์เรียนรู้ที่จะเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกไฟฟ้าช็อต หรือใน Skinner Box ซึ่งสัตว์เรียนรู้ที่จะกดค้านหรือจิกกุญแจ เพื่อให้ได้อาหารหรือน้ำเป็นรางวัล นักจิตวิทยาเชิงทดลองสนใจเงื่อนไขเหล่านี้ ความมุ่งหมายของเขาคือ การสร้างหลักเกณฑ์ของพฤติกรรม หรือ Law of Behavior ซึ่งจะบรรยายว่าพฤติกรรมของสัตว์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลังการฝึกฝนในระดับที่กำหนดให้ด้วยการให้รางวัลหรือการลงโทษ แล้วคาดการณ์ เช่นเดียวกับความยืนยาวของการเรียนรู้ในสถานภาพการทดลองแบบต่างๆ นักจิตวิทยาเชิงทดลองใช้สัตว์อยู่ไม่กี่ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ทดลองที่ดีที่สุดสำหรับการศึกษาการเรียนรู้ และเป็นที่นิยมใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนูขาว ในระยะแรกๆ ทั้งสองกลุ่มต่างไม่สนใจผลงานของกันและกัน แต่ต่อมาก็มีการโต้เถียงกัน โดยที่แต่ละกลุ่มโน้มเอียงที่จะเชื่อตนเองมากจนเกินไป นักจิตวิทยาตำหนินักพฤติกรรมวิทยาว่าให้ความสำคัญต่อสภาพแวดล้อมในพัฒนาการของพฤติกรรมน้อยเกินไป และเชื่อว่าคำว่าสัญชาตญาณหรือ instinct นั้น เป็นคำอธิบายที่เพียงพอในตัวเอง และใช้คำนี้เร็วเกินไปโดยขาดหลักฐานที่เพียงพอ ในทางกลับกัน นักพฤติกรรมวิทยาก็กล่าวหาว่านักจิตวิทยาส่วนมากไม่รู้จักพฤติกรรมของสัตว์อื่นๆ นอกจากหนูขาว และแนะนำว่า ผู้ใดก็ตามที่สามารถดึงตัวเองออกจาก Skinner Box และเฝ้าสังเกตพฤติกรรมผึ้งในโคโลนี หรือปลาหลังหนามเพศผู้ที่ทำรัง จะเห็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสัญชาตญาณได้ชัดเจน ทั้งสองกลุ่มมีเหตุผลและหลักฐานที่น่าเชื่อถือไม่แตกต่างกันนัก และต่างก็ได้ประโยชน์ได้ปัญญาจากการขัดแย้งนี้ กล่าวคือ นักพฤติกรรมวิทยาก็ระมัดระวังในการใช้ถ้อยคำมากขึ้น และให้ความสนใจกับพัฒนาการของพฤติกรรมมากขึ้น นักจิตวิทยาก็ใช้สัตว์ทดลองหลากหลายขึ้น และศึกษาในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น เมื่อสังเกตพฤติกรรมของสัตว์อายุน้อย หรือสัตว์ที่โตเต็มวัยแล้ว สิ่งที่ประทับใจเราและได้เห็นอยู่ตลอดเวลาคือ ความสอดคล้องของพฤติกรรมกับวิถีชีวิตของสัตว์ แม้ว่าในบางขณะ เราจะเห็นว่าสัตว์ก็อาจแสดงพฤติกรรมที่ผิดพลาดไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผิดธรรมชาติ แต่ส่วนใหญ่แล้ว พฤติกรรมจะสอดคล้องกับวิถีชีวิตอย่างไม่มีที่ติ สัตว์จะตอบโต้อย่างเหมาะสมต่อลักษณะต่างๆในโลกของสัตว์เอง ในเรื่องของการกิน การหาที่อยู่อาศัย การหาคู่ และการมีลูกสืบเผ่าพันธุ์ พฤติกรรมพัฒนามาอย่างเหมาะสมพอดิบพอดีเช่นนั้นได้อย่างไร เป็นเรื่องที่มนุษย์หลงไหลใคร่รู้มาเป็นศตวรรษแล้ว เพราะมนุษย์ชอบสังเกตพฤติกรรมของสัตว์อยู่แล้ว ทั้งนี้ก็เพื่อการอยู่รอดของตนเองเช่นกัน สัตว์ทำเช่นนี้ได้โดยสัญชาตญาณหรือ instinct ที่พัฒนามาพร้อมกับพัฒนาการของระบบประสาท ซึ่งค่อยๆวิวัฒนาการมารุ่นแล้วรุ่นเล่าเช่นเดียวกับโครงสร้าง ทำให้พฤติกรรมปรับควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ผ่านกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ natural selection จนได้พฤติกรรมที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตของสัตว์ ในขณะเดียวกัน สัตว์ก็สามารถปรับพฤติกรรมด้วยประสบการณ์ที่แต่ละตัวได้รับ สัตว์เรียนรู้ที่จะแสดงพฤติกรรมอย่างไรในแต่ละเงื่อนไข และในบางโอกาสอาจเลียนแบบจากตัวอื่น เพื่อทำให้การตอบโต้นั้นเหมาะสม อย่างไรก็ดี การปรับพฤติกรรมนี้เกิดจากกระบวนการเรียนรู้หรือ learning ซึ่งเกิดในช่วงชีวิตของสัตว์นั้นๆ แน่นอนว่าพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดโดยไม่ต้องเรียนรู้นั้น ย่อมเป็นประโยชน์ต่อสัตว์ที่มีช่วงอายุสั้น และไม่มีพ่อแม่ดูแล ดังเช่นแมลงบางชนิดที่ดำรงชีวิตแบบโดดเดี่ยว สัตว์แต่ละรุ่นอาจไม่มีโอกาสจะพบเจอกัน ข้อมูลและประสบการณ์ของรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จึงไม่มีโอกาสถ่ายทอดมาสู่ลูกหลานได้ ดังนั้น การถ่ายทอดข้อมูลจากรุ่นหนึ่งไปยังรุ่นถัดๆไป จึงต้องผ่านไปทางพันธุกรรม เพื่อให้สัตว์สามารถแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตได้ในครั้งแรกที่แสดง มิฉะนั้นก็จะมีชีวิตอยู่รอดไม่ได้ หากเราจะเปรียบเทียบประวัติของแมลงซึ่งมีช่วงอายุขัยสั้น กับช้างซึ่งมีช่วงอายุขัยที่ยืนยาวมากพอๆกับมนุษย์ ช้างอยู่รวมกันเป็นกลุ่มครอบครัว ที่มีผู้นำเป็นช้างเพศเมียที่โตเต็มวัย ลูกสาวและหลานสาว ลูกช้างเกิดขึ้นมาในสังคมที่ทุกตัวรู้จักกันหมด และมีประสบการณ์ร่วมกันมาเป็นเวลานาน ได้รับอาหารและการคุ้มครองอย่างใกล้ชิดจากแม่อยู่หลายปี ดังนั้นจึงค่อยๆซึมซับพฤติกรรมของพ่อแม่และเพื่อนในกลุ่ม เช่น การกินอาหาร เรียนรู้วิธีเลือกชนิดอาหาร การแพร่กระจายของกลุ่มรอบๆสถานที่อยู่อาศัย หรือ Home Range ตามการเปลี่ยนแปลงของพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำ พฤติกรรมของช้างแต่ละตัวและแต่ละกลุ่ม จะแตกต่างกันออกไปตามประวัติชีวิต เช่น กลุ่มช้างกลุ่มหนึ่งที่แอดโดในแอฟริกาใต้ หากินเวลากลางคืน ซึ่งผิดปกติจากช้างทั่วไป และแม้จะกลัวมนุษย์ แต่ก็จะก้าวร้าวต่อมนุษย์อย่างผิดปกติเช่นกัน พฤติกรรมนี้เมื่อศึกษาย้อนหลังไป ทำให้ทราบว่าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มีความพยายามที่จะกำจัดช้างให้หมดด้วยการยิง มีช้างที่รอดตายอยู่เพียง สองถึงสาม ตัว และลูกหลานของช้างที่รอดชีวิตเหล่านี้ ได้รับการถ่ายทอดพฤติกรรมที่ทำให้บรรพบุรุษของตนรอดตายมาได้เมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ช้างกลุ่มนี้จึงแสดงพฤติกรรมที่แปลกแยกไปจากช้างทั่วไป คือ หากินเวลากลางคืน และก้าวร้าวต่อมนุษย์ อันแสดงถึงศักยภาพของการเรียนรู้ ที่ทำให้พฤติกรรมของสัตว์ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ศักยภาพนี้มีความหมายสำหรับสัตว์อายุยืน ช่วงอายุขัยยาว เพราะในช่วงชีวิตจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งต่างจากแมลงที่มีชีวิตอยู่เพียง สองถึงสาม อาทิตย์ จึงขาดทั้งเวลาและศักยภาพทางด้านร่างกายที่จะเรียนรู้ เพราะการที่จะมีศักยภาพในการเรียนรู้สูงได้นั้น สัตว์จะต้องมีเนื้อเยื่อสมองปริมาณมาก ซึ่งสัตว์ที่มีขนาดเล็กมีไม่ได้ ขนาดของร่างกายและช่วงชีวิต มักจะแปรตามกันไปในระดับหนึ่ง และสัตว์ขนาดใหญ่จะมีช่วงชีวิตยาวนานกว่าสัตว์ขนาดเล็ก นอกจากข้อจำกัดทางด้านกายภาพดังกล่าวมาแล้ว การเลือกเฟ้นตามธรรมชาติยังช่วยให้ระดับการเรียนรู้ของสัตว์สอดคล้องกับวิถีชีวิตของสัตว์ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ต้องตระหนักไว้เสมอว่าสัตว์ทุกชนิดเหนือจากไส้เดือนดินขึ้นไป แสดงพฤติกรรมได้ทั้งสองแบบคือทั้งพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด และพฤติกรรมที่ได้จากการเรียนรู้ แมลงในกลุ่มมด ผึ้ง และต่อ นอกจากจะมีพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดมากมายแล้ว ยังสามารถเรียนรู้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เช่น ผึ้งงานที่มีอายุเพียงสามอาทิตย์ สามารถเรียนรู้ตำแหน่ง รวมทั้งตำแหน่งที่มีอาหารอย่างแม่นยำ เรียนรู้แม้กระทั่งว่า ช่วงไหนของวันที่ดอกไม้จะผลิตน้ำหวานได้ในปริมาณสูงสุด มนุษย์ให้ความสนใจกับพฤติกรรมของสัตว์มาช้านานแล้ว เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิต การเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์ทำให้มนุษย์รู้วิธีเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหาร เลี้ยงสัตว์ไว้ใช้งาน เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นเพื่อนได้ รวมถึงการใช้ความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ เพื่อควบคุมจำนวนประชากร เพิ่มจำนวนประชากรของสัตว์ที่เป็นที่ต้องการ ป้องกันการแพร่ระบาดของสัตว์บางชนิด ที่ทำลายพืชพันธุ์ธัญญาหารของมนุษย์ หรือเป็นพาหะนำโรคต่างๆ ที่เราเรียกว่าการควบคุมโดยชีววิธีหรือ Biocontrol ช่วยลดการใช้สารเคมี ซึ่งเป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมไปได้มาก โดยสรุป พฤติกรรมของสัตว์คือ ปฏิกิริยาตอบโต้ของสัตว์ต่อสิ่งเร้าที่ได้รับ ซึ่งอาจเห็นเป็นการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน หรือไม่เห็นเป็นการเคลื่อนไหว แต่อาจแสดงออกมาในรูปแบบอื่นๆ เช่น เสียง กลิ่น บทบาทของพฤติกรรมสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มาก เพราะจะช่วยปรับให้สัตว์ดำรงชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ทำให้มีชีวิตรอดจนสืบลูกสืบหลานได้ และการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ ก็ช่วยให้มนุษย์ดำรงชีวิตได้สะดวกสบายขึ้น เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน และพึ่งพาอาศัยกันอย่างสร้างสรรค์คำที่ควรทราบ Experimental Psychologist Ethologist Instinctive Behavior Maze Chatterbox Skinner Box